Power Buy สิบเอ็ด สิบเอ็ด Double Mega Sale ลุย <laughs> วันนี้มาเพราะสิ่งนี้ครับ นี่ Power Buy สิบเอ็ด สิบเอ็ด Double Mega Sale โอ้โหเขาบอกว่าลดสูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ my god ใจอะวันนี้อยากได้ทีวีสัก ห้าสิบห้า นิ้วอะไรเงี้ย เราเข้าไปดูพร้อมกันดีกว่า เอ้ยว่าเขาลดขนาดไหน มา ซัมซุงไหมซัมซุงซัมซุงซัมซุงอันนี้ หกสิบห้า นิ้ว ใหญ่ไปใหญ่ไป เราอยากจะได้เอาไปอยู่ในคอนโดเรา เอาสัก ห้าสิบห้า นิ้วพอ ห้าสิบห้า นิ้ว ห้าสิบห้า นิ้ว ห้าสิบห้า เนี่ยน่าจะเป็นตัวนี้ เพราะว่าเราดูจากในโบชัวแล้วเนี่ย จากราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เซลล์เหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เดี๋ยวเดี๋ยวเขาน่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่า หาพนักงานหน่อยดีกว่า สองหมื่นเก้าพันเหลือ หมื่นเก้าพัน เนี่ย
ตัวตัวนี้เลยค่ะพี่
ตัวนี้เลยนะ
คิวหก
นี่เอาตัวนี้แหละ
เอาเลยเล่นเน็ตต่อ Wi-Fi ได้หมดเลย
เล่นเนี่ยต่อไฟฟ้าได้ทุกอย่างแล้วก็รีโมทเหมือนเหมือนพูดได้ใช่ไหม
มันจะค่อนข้างแม่น เดี๋ยวหนูจะพูดสั่งยาวๆให้ดู
อ่า ขึ้นจริงๆ
ประมวลผลของซัมซุงเอาใหม่เอาใหม่ก็ได้
เขาขึ้นนะโมตัสสะได้จริงๆ
ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่แหมบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว
เฮ้ย โอ้ my god Amazing มาก เอ้าถูกใจเป้แล้ว วันนี้ได้หนึ่งชิ้น แต่เดี๋ยวดูชิ้นอื่นๆด้วยดีกว่า เพราะว่าวันนี้เขาบอกว่าเซลล์หนักมากเลย สิบเอ็ด สิบเอ็ด Double Mega Sale เดี๋ยวไปดูส่วนอื่นๆบ้างดีกว่า พวกเรา ช่วงนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า มาอีกแล้วนะอากาศบ้านเราไม่ค่อยดีมลพิษเนี่ยมันแบบว่าน่ากลัวมากเครื่องฟอกไงบ้านยังไม่มีเครื่องฟอกวันนี้เลยมันก็มาจัดเครื่องฟอกหน่อยเครื่องฟอกของชาร์ปนี่เขาบอกว่ารู้จาก สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ นี่ตัวนี้ไงเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทประหยัดไป สองพัน ยัง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยดีๆบ้านไหนที่ยังไม่มีเครื่องฟอกผมว่าลองมาดูนะฮะที่นี่ก็น่าสนใจนะฮะแล้วตัวนี้ลดหนักมากต้องจัดไป พี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ผมตามล่าหาตัวนี้อยู่ซัมซุงไหนตัวไหนตัวไหน
รุ่นนี้เลยครับผม เชิญด้านนี้ครับ
นี่เหรอนี่เหรอ
ตัวนี้ราคาพิเศษเลยนะครับ ตัวนี้ โอ ยี่สิบ Ultra นะครับซึ่งหน้าจอขนาดใหญ่
ครับ
หกจุดเก้า นิ้วนะครับ แรมสิบสอง
อืม
ความจำในตัวเครื่อง สองร้อยห้าสิบหก นะครับผม ราคาพิเศษ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ พร้อมผ่อนนาน สิบ เดือน
โอ้โหประหยัดไปนะฮะที่เขาบอกว่า หกพันเก้าร้อยสิบ บาทมันเรื่องจริงครับแขกผู้มีเกียรตินี่ไงใครที่สนใจตัวนี้นะฮะต้องมาเลยในงานนี้เท่านั้นจนถึงวันที่
ครับผม
สิบสอง พฤศจิกายน
ถูกต้อง
อ่าแนะนำเลยตัวนี้ราคากำลังดีขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
เฟเดอร์จาก หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย เหลือ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เซลหนักมาก <laughs> นี่เรา save ไปถึง เจ็ดพันเก้าร้อย กว่าบาทเลยนะฮะโอ้มีมีมีแบบตัวเล็กด้วยนะ ตัวเล็กก็น่ารัก อันนี้เอาไว้แบบว่าแต่งบ้านก็ได้นะ มันก็ดูแบบว่าสวยงามอีกแบบหนึ่งเฮ้ยไฮโซ นี่อะไรหูฟังหูฟังหูฟัง เวลาพี่เป๊กฟังหูฟังพี่เป๊กฟังแบบนี้ กลัวผมเสียทรง <laughs> แต่ส่วนใหญ่เราชอบทำแบบนี้ แล้วก็แคปแผ่นไป เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะเมาท์มอยเรื่องข้อมูลกันต่อนิดนึง ใครที่ช็อปหนักๆนะ รับเครดิตเงินคืนสูงสุด สามหมื่นสองพัน บาท <laughs> อันนี้ก็เจ๋งมาก ส่วนใครนะครับที่แบบว่าชอบแบบว่าช็อปหน้าเว็บนะฮะ อ้าวเขาก็เซลล์เนี่ยเขาเขียนไว้เลยว่าช็อปได้ทั้งหน้าร้านและหน้าเว็บสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อเพราะฉะนั้นแล้วแต่เลย แต่ว่าเวลาเรามาช็อปในร้านเราก็ได้เห็นของไง ดูนั่นดูนี่ฮะ เอ้ยเราก็จะบอกว่าเครื่องซักผ้าเออโอ้ยเขาก็ sale sale หนักมากจริงดูดิ นี่ก็ sale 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 สิ่งที่คุณอยากได้มันเซลสูงสุด หกสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันเยอะมากเลยนะ ต้องมาดูต้องมาดู เรามาเปิดตู้เย็นแล้วออกจากตู้เย็นกันไหม <laughs> Power Buy สิบเอ็ด สิบเอ็ด Double Mega Sale ลุย ช็อปเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้ได้ของไปหลายสิ่งทีเดียวนะฮะ อย่าลืมนะครับ Power Buy นะฮะเขาลดหนักมากสูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนั่นเอง โดยเฉพาะวันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด Double Mega Sale โอ้โห ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับ ส่วนวันนี้พี่เป้ก็พามาได้ดูกันแล้วเนาะสำหรับใครชื่นชอบเรื่องของ ไอ ที นะฮะ Power Buy ตอบโจทย์ครบทุกสิ่ง มาที่เดียวอยู่เลย แล้วก็ที่สำคัญ เซลล์หนักมาก อย่าลืมมากันแล้วกันนะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
เป้ผมอยากได้ลำโพง
เฮ้ย ซื้อสิ
เป้ซื้อให้
<laughs> เฮ้ย ใช่เหรอ เขาเซลล์อยู่ ไปเองเลย ไปเองเลย